สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะทำการรีวิวนะครับการซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับผ่าน application เป๋าตังนะครับพอดีตื่นเช้าขึ้นมานะครับมี message เด้งขึ้นมานะครับว่าตัว application เป๋าตังนะครับสามารถซื้อสลากออนไลน์ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่าการใช้งานจะยากแค่ไหนนะครับตามผมมาเลยครับโอเคครับเริ่มต้นเข้าสู่ application เป๋าตังนะครับก็เหมือนตัวแอปก็จะให้เรากดยินยอมนะครับก็คืออันนี้ก็คือกดยินยอมทุกเมนูได้เลยนะครับก็คือติ๊กยินยอมแล้วกดยืนยันนะครับหลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับโอเคมีข้อความขึ้นมานะครับว่าสามารถซื้อสลากดิจิตอล80 บาทได้แล้ววันนี้นะครับอันนี้ก็คือปิดการแจ้งเตือนนะครับก็คือกดปุ่มปิดได้เลยทีนี้ขั้นตอนของการซื้อนะครับเดี๋ยวขอเลื่อนหาเมนูก่อนนะครับเลื่อนไปโอเคจะเจอเมนูนะครับที่ชื่อว่าซื้อสลากดิจิตอล80 บาทนะครับผมกดเข้าไปนะครับอันนี้จะพอกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีเงื่อนไขนะครับก็ใครสามารถอ่านได้ก็อ่านนะครับแต่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับทำการตกลงนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้า application นะครับของการซื้อลอตเตอรี่นะครับงวดที่จะซื้อก็คือจะเป็นงวดของวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ 2565 ก็มีให้กรอกตัวเลขนะครับ6หลักถ้าใครมีเลข6หลักนะครับใส่ไปได้เลยนะครับแล้วก็กรอกแล้วทำการค้นหานะครับเดี๋ยวผมขอสุ่มเลขแล้วกันนะครับขอระบุเลขเป็น59แล้วกันกดปุ่มค้นหาโอเคระบบก็ทำการค้นหาหมายเลขนะครับ59นะครับว่ามีสลากกินแบ่งหมายเลขอะไรบ้างนะครับโอเคทีนี้นะครับทำการนะครับเลือกนะครับหมายเลขที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกสักหนึ่งหมายเลขนะครับที่ผมต้องการเดี๋ยวขอเลือกก่อนเอาเลขนี้แล้วกันนะครับพอติ๊กเลือกนะครับก็กดปุ่มตรวจสอบสลากนะครับก็จะเป็นหมายเลขที่ผมได้มีการซื้อนะครับมูลค่าของสลากนะครับ80 บาทนะครับทีนี้นะครับเราสามารถนะครับกดชำระเงินนะครับก็เราใช้ตัว application นะครับตัว G Wallet ของเป๋าตังครับทำการสแกนจ่ายได้เลยนะครับก็แค่กดยืนยันการชำระเงินนะครับภายใน15 นาทีนะครับใส่รหัส application นะครับหลังจากนั้นนะครับพอใส่เสร็จแล้วครับก็คือจะมีตัวสลิปขึ้นมาให้นะครับว่าเราสามารถซื้อสลากดิจิตอลสำเร็จนะครับก็สามารถเซฟกดปุ่มบันทึกนะครับก็คือเซฟไฟล์เก็บไว้ในเครื่องเรานะครับทีนี้เดี๋ยวขอย้อนกลับมาดูนะครับกดดูสลากของฉันนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นหมายเลขสลากที่ผมได้มีการซื้อเช้านี้นะครับหวังว่างวดนี้จะถูกนะครับถ้าถูกรางวัลที่1เดี๋ยวจะมารีวิวชุดใหญ่ให้ฟังอีกรอบครับสวัสดีครับ